สวัสดีค่ะและนี่นะคะก็คือช่องของรายกันแห้วสาหาบปไปไปๆๆๆๆวันนี้นะคะเราจะมารีแอคชั่นกันในเพลงใหม่ของ BLACKPINK ชื่อเพลงว่า PINK VENOM เราเรอคอยกันมากว่า2ปีวันนี้ที่รอคอยมาถึงแล้วไปดูกันล่ะอุ้หน้าปกชามตื่นเต้นนะคะมาอื้อ

Ready หฮ้อะไรดำๆหัวใจกะควักกะอู้จูีสสวยมากลูก Oh my god สวยมากว้าวน่ารักอ้ยโอ้แล้วเสียงเด่นนี้คือนา่ารัก ล้วดิซ่าอ๋อไอ้สีนั่นนะอุ้ยฉากสวยอะไรสวยหมดเลยลชุดสวยอ๋อแรงมากซีรีน,ตะตน่ะตะโกนอวู้วุ่นนี้ซาบและเอลคือที่ โอ้ยชอบโอ้โหีส,สวยมาก d i อออันนี้เป็นแบบโรเซรเป็นร c k เป็นจีบองช y โอ้ยขอบุมนะล่ะ เออแล้วชุดคือสวยทุกคนชุดน่ารักเลยทรงผมเจนนี่ก็น่ารักเออน่ารักอะ่ะชุดน่ารักมากเอาแล้วมีงูไหมมีงูไหมมันบุ่งอยู่ไหน อันนี้ฉากนี้โบลอเซ่มากๆเลยอ่ะและก็เป็นซ so ีซูมากๆว้าวแรงมากระจัดฮักราจัดและและฉากที่ไงว่า Brain the p ละประเด ra t a ta ta r a t a ta ta r a ta ta t a ก็คือทั้งคืนเขาดูอีกรอบนึ่งเปิดฉากมาสวยยิ่งใหญ่มีความวัฒนธชามอารยธรามชุดเชิดน่ารักสวยตอนแรกนึกว่าเป็นแมงมุมแล้วของเจนี่อ่ะ ชุดลายเสือสีแดงต้องมากลิ่นไออีชิปแอชินดาราเมย จีซูสวยมากน,นี่ดูเก๋มากอันนี้ดูเก๋ดูอินเตอร์ดูแบบดูนารากดูอินเตอร์ชอบ เดือดมากเป็นแรัปทิ่เดือดไป อย่งเจนนี้คือเก๋มีความแบบหับห่ามและแกะเก๋ๆแลว้วบูชแนลคือที่ตอนันว่าอันนี้อยู่ในท้องของงูหรือว่าจีซูอยู่ในท้องไม่ใช่จีซูหรือว่าโรเซ่อยู่ในท้องของงูราร

ทำเสนเจ็บกาได้แบรดเด็บเพงว่าไปเลยลุยงึ้งงึ้งงี <c oughs> อะไรก็ไม่รู้แล้วคือแฟนๆก็แบบเอ๊ะคาดการกันไปว่าจะมีน้องแมงมุมมีน้องมูฟ้าบะเมย์แต่ก็ไม่เป็นไรคือแทบจะคือแบบมันคือฉากมันคือฉากจริงๆอะ่ะคือแทบจะใช้สีีน้อยมาคือฉากเซ็ตเลยแม่มีบ้าง แต่สุดนหนคือคือฉากเซตยิ่งใหญ่ท่าเต้นโคโรกาดีแดนเซอร์คือแบบโอ้โหท่อนสุดท้ายทีอราชสักโต้โ,โหแดนเซอร์แบบมากันกี่คนเนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วและท่าเต้นคือส่งเสริมพลังให้กับสี่สาวกระโดดปัชอ m เ r i n เน n g t แพ pain l คือที่ ฉากที่ชอบที่สุดเว้ยชอบหลายฉากฉากจีซูที่เปิดมามีความโชว์เป็นอารยธรรมวัฒนธรรมเล่นกูเจิ้งใดๆแล้วมีคนนั่งฟังแบบแล้วก็ไม่พอใส่อยงตัวแบนปาที่แบบเป็นแบบเล่นเกมอ,อ,อ่ออีแล้วช็อตที่แรปสองคนดูโอกันดูแอดแรปย่อๆเวอว์ซ่าบแล้วคือแบบเป็นแรปที่ดือเแรปที่ดบับว่าเยา่อๆนี่ก็น่ารัก เดซ่าแข้งเป็นแบบนี้ก็ล่าร้ายเป็นแบบเก๋ๆมุดแอนบวนแบบน้ำตาลน,น้ำตาลขาว earthtone ออแล้วก็ช็อตที่สุดท้ายที่เป็นแบบรัชชาเนี่ยเแบบก๋แล้วชุดลิซ่าคือแบบไหลที่แบบโคแล้วคุณผู้ชมละ่ะชอบฉากไหนกันพิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับ MV นี้กับเพลงนี้กันมาได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาแค่นี้กันด้วยนะคะไปละค่ะเบบี้รัชชา รทำ <pas> ไมร้องแล้วไม่แอ๊ไม่เหมือนแบ็คพิ้งเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง